หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืน คือการเห็นคุณค่าของอดีตกาล ชาวบ้านอำเภอละแมเป็นอีกหนึ่งกลุ่มชาวบ้านที่รวมตัวกันอย่างเข้มแข็ง พวกเขานำเรือใบโบราณที่หายไปจากวิถีชีวิตเนิ่นนานกลับสู่บ้านเกิด และความเข้มแข็งนั้นนำมาสู่ธนาคารต้นไม้สาขาแรกของโลก
ที่ละแมเองนะครับเป็น ต้นแบบของธนาคารต้นไม้ของจังหวัดชุมพร โดยที่มีสำนักงานใหญ่ของธนาคารต้นไม้ซึ่งเป็นธนาคารต้นไม้เป็นธนาคารต้นไม้แห่งแรกของโลกเลยก็ว่าได้เรา เป็นแม่แบบในการที่จะ สร้างเครือข่ายให้จังหวัดชุมพรเนี่ย ให้ชุมชนของจังหวัดชุมพรทั้งหมดเนี่ย ทำเรื่องของธนาคารต้นไม้ครับถามว่าประโยชน์ของธนาคารต้นไม้คืออะไรก็คือประโยชน์ของธนาคารต้นไม้ก็คือว่า ธนาคารต้นไม้เนี่ยจะทำให้ชุมชนเนี่ยพึ่งพาตนเองได้ในเรื่องของการปลูกต้นไม้แล้วก็ใช้สอยต้นไม้ที่เกิดขึ้นจากการทำงานของชุมชนเองครับ อันนี้คือประโยชน์ของธนาคารต้นไม้แล้วก็ หลังจากที่เราได้ไม้จากธนาคารต้นไม้เนี่ยนะครับเดี๋ยวทางอำเภอละแมเองเนี่ยก็จะมีเรื่องของการสร้างเตาอิวาเตะเพื่อเป็นจุดขายจุด เรียนรู้นะครับให้กับ ชุมชนว่าจะได้ดูว่า ประโยชน์ของไม้ที่เหลือเราใช้จนถึงว่าขั้นตอนสุดท้ายที่เป็นเหลือของเศษไม้แล้วเนี่ยเรามาทำอะไรเราก็ใช้เข้ามาเข้ากระบวนการเผาไม้ให้เป็นถ่านและใช้น้ำส้มควันไม้จากเตาอิวาเตะเนี่ยครับ
ธนาคารต้นไม้วันนี้กลายเป็นหนึ่งในโครงการที่ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ต้นไม้ขนาดใหญ่อย่างรากลึกและเติบโตในพื้นที่รกร้าง เปลี่ยนการเกษตรเชิงเดี่ยวเป็นการปลูกพืชผสมผสาน เมื่อต้นไม้เติบโต รากของต้นไม้ก็หยั่งลึกในใจผู้ปลูก ผลที่ได้จากธนาคารต้นไม้จึงไม่ใช่เพียงเพื่อปลดหนี้ตามเจตนารมณ์เดิม แต่กลับกลายเป็นการสมดุลให้ธรรมชาติ สร้างผลพลอยได้จากป่าไม้ในพื้นที่ชุมชน เกิดดอกออกผลให้กับเจ้าของ โดยไม่ต้องรอภาครัฐรับรอง นี่คือความมหัศจรรย์ที่เกิดจากความแข็งแกร่งของชุมชน การรวมตัวกันของคนมีความคิด ที่ใช้สองขาของตัวเองเป็นจุดยืน เพื่อก้าวเดินบนทางที่แตกต่าง เส้นทางที่พ่อชี้แนวทางไว้ให้หลายสิบปีมาแล้ว